กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมี พระที่จองมาแกะให้ชมกันนะครับ นี่ครับเพิ่งได้มาเลยนะครับ เป็น เหรียญเจริญพรล่างนะครับ ของหลวงปู่เฮงปภาโสนะครับ นี่ครับเป็นที่ระลึก8รอบนะครับ ผมได้มาเป็น2ซีนเดิมๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมมาแกะให้เพื่อนดูกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นี่นะครับ หมายเลขโค้ดนะครับ1359นะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์ต่อไปเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ องค์ที่2นะครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ นี่นะครับ หมายเลขโค้ดนะครับ1175นะครับ นี่นะครับเจริญพรล่างนะครับ นี่ครับ หลวงปู่เฮงปภาโสนะครับ ที่ระลึกอายุครบ8รอบนะครับ รุ่นนี้นิยมอยู่นะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ2องค์นะครับ เป็นเนื้อทองแดงทั้งคู่เลยนะครับ ทองแดงมันปูกับทองแดงผิวไฟนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ยังรับชมกันอยู่นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ